มา เก้า
This is my revenge.
อ่า
ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมา ทดสอบนะครับว่า ระหว่างเก็บเสียง Lightweight suppressor นะครับผมกับเก็บเสียง Monolithic suppressor เนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับผมนะฮะผมจะมาทดสอบเก็บเสียงสองอันนี้นะครับผม นะฮะซึ่ง ผมขออธิบายความสามารถของ Lightweight suppressor แล้วกันนะครับ ก็มันจะทำให้เก็บเสียงนะครับ ส่วนข้อเสียของมันเนี่ย มันจะไปลบ damage range นะครับผม โอเค ทีนี้ไปดูเจ้าตัวเก็บเสียง Monolithic suppressor ที่หลายๆ คนเลือกมาใช้นะครับผมนะครับ Monolithic suppressor เนี่ยตัวนี้นะครับนะฮะ คนใช้เยอะมากนะครับผม นะครับ ซึ่งข้อดีของมันจะจะ ทำให้ปืนเราเก็บเสียงนะครับผม แล้วก็บวก damage range นะครับ แต่ข้อเสียนะครับผม จะไป ลบ aim down sight speed นะครับ ซึ่ง aim down sight speed ก็คือความไวในการขึ้น scope นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับเรื่องนี้ ส่วน aim walking steadiness นะครับ หรือว่าความมั่นคงขณะเดินไปแล้วก็เล็งเป้าไปนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบ เก็บเสียง สอง อันนี้กันนะครับผม ซึ่งปืนที่ผมจะมาทดสอบก็คือ ซึ่งปืนที่ผมจะมาทดสอบเก็บเสียง สอง อันนี้นะครับผมจะเอาจะเอาเป็นปืน เอ็ม เค ไนน์ มามาทดสอบนะครับผม ซึ่งเหตุผลที่เหตุผลที่ผมเอาปืนเนี่ยมาทดสอบเพราะว่าปืนเนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างจะขึ้น scope ช้า นะครับ ก็ถ้าเราใช้ Monolithic เนี่ยกับปืน เอ็ม เค ไนน์ เนี่ย มันจะขึ้น scope ช้านะครับผม นะฮะซึ่งผมเลยอยากลองมาเปลี่ยนเป็นใช้ Lightweight นะครับ มันทำให้ ขึ้น scope ไวนะครับผมก็คือ มันจะช่วยให้ปืนอย่าง เอ็ม เค ไนน์ เนี่ยที่มันขึ้น scope ช้าเนี่ยขึ้น scope ไวขึ้นนะครับผม นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบ ไปดูผลการทดสอบระหว่าง Lightweight suppressor กับ Monolithic suppressor กันครับ
โอเค เก้า
Target spotted.
อ่าพร้อม
Extraction standing by. Mark an L Z for
มา เก้า
This is my revenge.
อ่า อ่าก็เต็ม เก้า